มา สวัสดีครับนี่เราก็มาถึงที่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกครับไป นี่
มีชุดหนึ่งซื้อให้ภันเตดีกว่านะเนี่ย
นี่มีชุดขายด้วย ชุดช้าง
ซื้อให้ภันเตดีกว่า
เห็นไหมฮะเราเดินข้ามสะพานเลยไหม นี่ไง ไปเดี๋ยวไปเดินดูฝั่งนู้นกันนะครับผมจะเป็นยังไง ตอนนี้ก็นักท่องเที่ยวก็เยอะเหมือนกันนะ ดู มีบริการจำหน่ายตั๋วเรือ มีนั่งเรือด้วยนะ ไป อุ้ยย้อนแสง นี่ไป ไปเลยไปเลยไปเลย เยอะแยะเลยนะครับ มีงูด้วย โอ้นักท่องเที่ยวต่างชาติเยอะเลยนะครับตอนนี้ ว้าว โอ้สินค้ามันยังไงเลย นี่นะ ปึ๊บ ปึ๊บ ไป นี่วิถีชีวิต อันนี้มีนั่งเรือ เห็นไหมฮะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นนั่งเรือเที่ยว ไป อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของ โหถ้าเกิดแม่ไม่เห็นนี่ไม่ชอบไหมเนี่ย นู่นนะฮะ ไป เราเดินดูเรื่อยๆนะครับ โอ้โหคึกคักคึกคืน ไปเดี๋ยวเดินดูชมกันเรื่อยๆก่อนนะครับผมไป มาตอนนี้เราก็เดินมาถึงที่ศาลเจ้าพ่อกวนอูนะครับ เราสักการะศาลเจ้าพ่อก่อนนะครับ ไปครับร่มรื่นเนาะ เห็นหน้าไหมหน้าอยู่ไหนเนี่ย
น่าอยู่
นี่ไป เราเดินไปต่อทางนู้นก่อนดีกว่าเดี๋ยวพักก็ข้ามไปฝั่งนู้นเนาะ
เขาก็พาข้ามไป
แล้วก็เดินข้ามไปก็ได้ ไป อึ๊บ เดินได้ยาวเลยนะฮะนี่มีท่าเรือ ให้บริการนักท่องเที่ยวเนาะ โอ้โหแต่เยอะมากเลยนะ ไป ปึ๊บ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  ไป อึ๊บ
对我出来。
โอ้โหตรงนี้นี่เยอะเลย เป็นแนวหมู่บ้านเลยเนาะ วันนี้วันศุกร์ร้านค้าเปิดไม่เยอะเนาะ ดิ เห็นไหมฮะ เห็นไหม นู่นเห็นไหมเต้ แล้วก็ที่จอดรถแล้ว เฮ้ยอันนี้เป็นลานนี่ไหมฮะผู้ชมดูดิฮะ มันเป็นแบบว่า เนี่ย ชักลอกลงเรือ เหมือนวินเข้าวินเรือเลยนะผมว่านะเป็นไง แต่ละคันแต่ละคันนี่มีลอกชักลอกลงด้วย เจ๋งเจ๋ง <laughs> นี่เห็นไหม แต่คุณแม่เดินไปแล้ว มา นี่เห็นไหมต่อแถวแต่ละเนี่ยมีตัว คิวใครคิวมาถึงคิวก็ออก ฝั่งนี้กับฝั่งนู้นเมื่อกี้เราอยู่ฝั่งนู้นนะครับเมื่อกี้เราไปฝั่งนู้น ตอนนี้เรามาฝั่งนี้แล้ว ก็จะ ไม่แตกต่างกับ ฝั่งนู้นเท่าไหร่นะก็มีของกิน ให้เดินดูวันนี้นักท่องเที่ยวต่างประเทศเยอะนะ เขาก็จะ โซนนี้จะเป็นโซนนั่งกินซะเยอะนะครับ ฝั่งนู้นเราอยู่ฝั่งนู้นนะตอนแรก นี่ มันก็จะมีของขายข้างตลาด นี่ครับเยอะเลยอาจจะย้อนแสงหน่อยหนึ่งก็ขออภัยด้วยนะครับ เนาะ นี่ของขายแม่ค้าขายของเยอะเลย ไป สะดวกไทยแลนด์รี่
พี่คะนั่งเรือเที่ยวไหมพาน้องลงเรือเที่ยวได้นะจ๊ะ
นะครับ
นั่งเรือกันได้นะคะพี่
ถ้าคนไทยนั่งเท่าไหร่ครับ
ถ้าเป็นเหมาลำ600 บาทจ้ะแค่ครอบครัวนะเพราะว่าถ้าเป็นเรือยนต์อ่ะจะไปประมาณเกือบชั่วโมงแล้วก็จะออกไปตลาดด้านนอกให้ด้วย
อ๋อเมา ก็คือเรือยนต์หรือเรือพายพี่600 บาท
คะ
600 บาทนี่คือเรือยนต์ใช่ไหม
อ่ะใช่แค่ครอบครัวพี่นะไปไหมคิดไปแค่500 บาทพี่ออกได้เลยนะไม่ต้องรอเรือพี่สามารถจะแวะซื้อของทานก๋วยเตี๋ยวเรือได้
ยังไง ฮะ ก็คือเหมาเรือ
อ่าใช่ก็คือหนึ่งลำส่วนตัวของพี่เลยอะค่ะ
600 เขาลดเหลือ 500
แวะซื้อของพาออกตลาดด้านนอกให้ด้วยนะคิดไป500 บาทค่ะพี่ ออกได้เลยนะเรือไม่ต้องรอนะจ๊ะ
โอเค เดี๋ยวขอเดินไปดูข้างบนก่อนเลย
เดินมันสุดแค่ที่พี่มองเห็นนะมันไปไม่ได้แล้วใช่มันต้องนั่งเรือเข้าไปเที่ยวตัวตลาดด้านล่างพี่ลองมามองตรงนี้ก็ได้
ร้อน
พี่มองข้างล่างดูได้มันมี
ได้อยู่ไม่น่าเถอะ
เนี่ยมีตัวตลาดด้านใน
ไป ปึ๊บปึ๊บ ตั้งเที่ยวเรือนะครับคนไทย500 บาท นี่เอาไหม ไหนๆก็มาแล้วไป
เออ มันต้องนั่งอ่ะ คนละ250
ไป บรรยากาศเป็นไง
นั่นถือหมวกให้
ไปเดี๋ยวรอขึ้นเรือรอขึ้นเรือ
รอแป๊บนึง อ๋อแบงค์50มาทีดิ แบงค์50ไม่ไป
มาครับตอนนี้ก็ลงเรือไปที่เรียบร้อย มาดำเนิน ถ้าเกิดไม่ลงเรือก็มาไม่ถึงดำเนิน ตลาดดำเนินนะครับ อันนี้แบตก็เหลือน้อยนะครับก็เอาเท่าที่ไว้ได้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็จะ ถ่ายตัวไหนก็ เดี๋ยว ต่ออีกทีนึงนะครับผมคนนี้แบตก็เหลือน้อยมากอากาศก็ร้อนเครื่องมันก็จะร้อนตัดนะครับก็ใช้โทรศัพท์ถ่ายเลยนี่นะครับผม ก็อย่างเมื่อกี้นะครับก็คนไทยเนาะเหมาเรือเหมาลำเลยนะ เท่าไหร่นะ 600 บาทแต่เขาลดให้100เหลือ500 บาทเนาะ โอเคครับเดี๋ยวก็ ดูนะฮะก็ถ่ายไปเป็นช่วงๆนะครับผมว่าช่วงไหนว่างเนาะ เออ ก็พาตัวเล็กมาด้วยนี่เห็นไหม ภันเตครับ
นี่เป็นตลาดของหวาน
ตลาดช็อปตลาดริมน้ำ ด้วยนะ ตอนนี้ก็ จะถ้าเกิดได้ยินเสียงเรือ
นะ
<laughs> ได้ยินเสียงเรือเสียงดังหน่อย เด็กเสื้อผ้าเด็ก มีหลายอย่างเลยไหมฮะ อ๋อมีตลาดถ้าเกิดมาแล้วไม่นั่งเรือก็จะไม่มี มาตลาดแบบนี้ได้นะครับเป็นตลาดริมน้ำของดำเนินสะดวกเนาะ นี่ก็จะมีของเล่นเสื้อผ้านะครับผม นู่นภันเต้เห็นไหม นี่นะครับผมไป ที่นี่มันก็จะมีสองอย่างเนาะ เรือพายกับเรือยนต์ นี่เห็นไหม อันนี้ก็จะเป็นเรือพายกับเรือยนต์นะครับ นั่นอันนี้ก็จะมีพวกของเล่นต่างๆนานานะครับ นี่เห็นไหม มีคุณป้าคุณยาย นี่เห็นไหม นี่ ได้เลยครับขอบคุณครับ นะผมแนะนำถ้าเกิดมาก็คือมันต้องมานั่งเรือนะนั่งเรือชมนะครับ ถึงจะ แวะมาดูตลาดน้ำแบบนี้ได้นะครับผมเนาะ ไม่ซื้อไม่เป็นไรเนาะเดินแวะคุยดู เนี่ยมีที่ใส่เบียร์ใส่เหล้าด้วยนะครับผม เนี่ยเยอะแยะเลยนะฮะ มีโคมไฟ จากเม็ดๆนะครับ มาสองข้างฝั่งก็จะเหมือนกันคล้ายๆกันเนาะ มีกระเป๋าทำจากมือโคมไฟทำจากมือนะครับ ไป เราไปต่อ ปึ๊บ มีรูปภาพมันก็คล้ายๆกับข้างบนนะ แต่ข้างล่างผมว่ามันเป็นเอกลักษณ์ของดำเนินสะดวกอะครับว่า มันเป็นตลาด น้ำอะไรเงี้ยครับตลาดริมน้ำของดำเนินสะดวกนะมันเป็นเอกลักษณ์ของที่นี่เลยเนาะ นี่นะครับเรือพายเรือ หลักก็จะเป็นนักท่องเที่ยวชมนะฮะเห็นไหมฮะ หลายๆที่เลย นี่นะฮะ สองข้างทางนะครับ ก็จะ ประมาณนี้เห็นไหมฮะ ผมแนะนำเหมือนเดิมนะครับนั่งเรือมาเที่ยว ดีกว่านะครับ มันได้ดูอะไรเยอะแยะนะนั่งเรือมา ไปเดี๋ยว ยังไงล่ะร้อนไหมลูก ภันเตร้อนนะดิฮะ นี่สวนน้ำ โอ้โหอันนี้ก็คือบ้านคนที่อาศัยอยู่ อาศัยจริงๆ นี่ยาย โอ้อันนี้คือสวน มะพร้าวนะครับ สวนน้ำตาล บาง และเหรอ เราแวะดูก่อน ไป ลองกินน้ำตาลสดไหมล่ะ
ปลาสดก่อนนะคะรับแก้วเลยค่ะอยู่ฟรีค่ะ รับสดจากดอกมะพร้าวค่ะรับแก้วเลยค่ะ
ไป ชิมหน่อยนะครับ
แก้วหนึ่งเลยนะคะ
ไป โอ้มีถนนเข้ามาได้ ไม่ได้ อันนี้คือน้ำตาลมะพร้าวใช่ไหมครับ เห็นไหมฮะ ดูก็ทำสดใหม่ๆเลยนะครับน้ำตาลมะพร้าวนะครับเป็นไง โอ้ นี่คือเตา เตากวนมะพร้าว ก็จะย้อนแสง นี่ ร้านต้นตาลนะครับผม ไป มันก็มีของภาพวาดนะครับเห็นไหมมีภาพวาด มันก็จะมีคล้ายๆกันนะที่เราเจอที่ผ่านเมื่อกี้นี่ไป ขึ้นเรือต่อครับ ไปอีกทางนึง กินน้ำนม สวนน้ำตาล อันนี้ก็จะเข้าสู่ตลาดน้ำดำเนินสะดวกเมื่อกี้เราวนออกไปข้างนอกนะครับเมื่อกี้เรา ยืนอยู่ไม่เดินมาตรงนู้นเนาะ แล้วก็มาตรงนี้นะตรงนี้เราจะเข้าตรงที่เราถ่ายรูปเมื่อกี้ เอ้ย ปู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 ไปไป มันต้องเบียดกันตรงนี้แหละ <laughs> มันเป็นอะไรที่แออัด
เรือพายก็เท่ดี แต่เราคือเรืออีแตงอันนี้เราเรียกว่าเรืออะไร
เรือยนต์ไง
เรืออีกงเป็นไง
เรือ ไม่รู้ อันนี้ก็จะเป็น แหล่งที่ แม่ค้าแม่ขายมาขายของนะครับผม เห็นไหม เห็นไหม ไม่เป็นไรครับขอบคุณครับ โอ้ มีไอติมมีของกินเยอะแยะเลยนะ
มีแต่ไอติมเยอะ เต้กลัวไหม
โอ้เราก็เป็นนักท่องเที่ยวเพียบเลย ตอนนี้ก็ยังไม่คึกคืนเท่าไหร่นะถ้าเกิดเสาร์อาทิตย์จะคึกคืนกว่านี้นะ เห็นไหม ก็มีทั้งส่วนมากตอนนี้ก็จะมีทั้งคนไทยนักท่องเที่ยวคนไทยนักท่องเที่ยวต่างประเทศ นะครับผม นี่ เห็นไหม อ๋อ อันนี้สะพานเมื่อกี้ที่เราข้ามเนาะแล้วเราก็จะวนมาอีกทีนึงนะครับ เห็นไหม ปึ๊บ ใช่ โหดูเหมือนดูงู เห็นไหมนักท่องเที่ยวถ่ายรูปกับงูนะฮะ มันเจองูไหม อุ้ยดู
มีแต่ไอติมขาย
มันก็มีคล้ายๆกันหมดเลยนะ ใช่ไหม ก็ดูแล้วคล้ายๆกันหมดเลยนะทั้งแถบเนาะ เสียงพระ โอ้ง่วงนอนแล้วเหรอครับ
เอาไปไปเดี๋ยวกลับแล้วลูก
ไป ปึ๊บ
นี่ถึงท่าแล้ว
ยังเลย ใกล้แล้วใกล้ถึงท่าแล้วเดี๋ยวลงแล้วนะเดี๋ยวลงแล้วนะครับ นี่ก็อ่านแน่นั่น นี่นะครับ ชิบโอ้ ลู โอ้แม่ค้าพ่อค้าที่นี่ก็เก่งนะพูดภาษาอังกฤษภาษาจีน คุยกับ
เกาหลี
เกาหลีพูดได้หลายภาษาเลยนะ อันนี้ก็จะเป็นโซนขายของเมื่อกี้นะที่เราเดินผ่านเมื่อกี้นะครับ เห็นไหม
ต้องเจออบกอ
เดี๋ยวเราจะไปไหนต่อก็เดี๋ยวเราดูนะเดี๋ยวไงเดี๋ยวเราไปเช็คอินที่ห้องพักที่โรงแรมที่เราจองไว้ก่อนนะที่ไหนนะ
ริมเขาวันเล่
ริมเขา วันริมเขาวันเล่รีสอร์ทเนาะเดี๋ยวเราไปเดี๋ยวงั้นผมก็พักที่นี้ก่อนเนาะ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวไปเดี๋ยวไงก็ไปเจอกันที่ ห้องพักเดี๋ยวไปถ่ายห้องพักให้ดูนะริมเขา อะไร
วันเล่
วันเล่รีสอร์ทนะครับผม นี่เจอแล้วเจอแล้วลงแล้ว โอเคครับผม โอ้โหแต่ไฟไม่ค่อยสว่างนะ มาเลยครับท่านผู้ชม นี่ห้องพักเรา นี่ อันนี้ห้องเท่าไหร่นะริมเขาที่ อุ้ยเห็นไหมข้างล่างจะเป็น ธารริมธารนะครับผมเห็นไหมเป็นลำธารนะครับ เห็นไหม อันนี้ค่าห้องค่าห้องราคาเต็มเท่าไหร่ 2,000
2,100 2,200นั่นแหละ
2,100 2,200ครับแล้วก็พอดีมีส่วนลด ได้มา 1,700นะครับผม เราได้มา 1,700พอดีไป อันนี้ก็ของกิน นี่เขามีราคาบอกนะ น้ำดื่มสิงห์ขวดแก้วฟรี2 ขวดอันนี้ก็นี่เห็นไหมราคานะครับ นี่เห็นไหมเอ่ย
นี่ไงกินเสร็จนี่พอแล้วแหละทั้งนั้นอ่ะ
ไหนดูดิ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โหมีของกินด้วยปึ๊บไป ปิดก่อน นี่เท่าไหร่นะ อ่ะ อันนี้ปึ๊บห้องน้ำดูห้องน้ำ ห้องน้ำก็ ปึ๊บ โอเคอันนี้โซนอาบน้ำมีเครื่องทำน้ำอุ่น นี่เขาก็จะมีพวก สบู่กับแชมพูให้นะครับ ก็ถือว่า โอเคนะประตู อย่างนี้ปิด นี่ ตัวน้อยนู่น โอเคครับผมก็รีวิวห้องนี้เดี๋ยวสถานที่ข้างนอกเดี๋ยว เราจะลงไปดูที่ลำธารอีกทีนึงนะครับเดี๋ยวไงผมถ่ายให้ทีเนาะในนี้บรรยากาศในห้องก็ประมาณนี้นะครับ นี่นะครับโอเค ไปครับท่านผู้ชมตอนนี้ก็ <laughs> ดูตรงนี้ก่อน ไป ตอนนี้เราก็มาดูชม ไม่ได้เอาไมค์มาด้วย นี่ก็ถือกล้องเพียวๆนู่น อันนี้ก็เหมือนห้องที่ติดลำธารของเรานะครับโหลำธารน่าเล่นมากอ่ะ ดูดิ โหโคตรชิลอ่ะ
แล้วก็ไปนั่งถ่ายรูปตรงนั้นได้
บรรยากาศดีมากเลยนะผู้ชมครับดูดิครับ ลำธารแบบใสเลยนะน้ำใสจริงๆฮะ เนี่ยดูมีตรงนี้มีที่นั่งนะเดี๋ยวไงผมจะลงไปถ่ายข้างล่างให้ดูนะครับ ริมเขาอะไรนะ
วันเล่รีสอร์ท
ริมเขาวันเล่รีสอร์ทนะครับผม
ห้องก็ติดรอบเลย
จำไม่ได้แม่บ้านเขาเป็นคนจองนะ อันนี้ห้องผมห้องเราอยู่นู้นห้องเราอยู่ตรงนู้นนะครับ นี่ไปเราเดินลงไปดูข้างล่าง นี่จะมีน้ำตกด้วย
ก็คือสระน้ำให้เล่น
น้ำตกมีสระน้ำให้เล่นนะครับไป ก็
น้ำดิ
เราจะมาช่วง เจอหน้าฝนพอดีมาช่วงหน้าฝนนะครับ ก็คือลืมดูพยากรณ์อากาศเนาะอันนี้ฝนก็ตกพรำๆนะครับผมแบบปล่อยๆก็เลยทำให้เราลง เล่นน้ำ ไม่ได้เพราะเราเอาตัวเล็กมาด้วย นี่มีนะที่อาบน้ำ
สระน้ำ
สระน้ำไปเดินดูสระน้ำกันได้
เนี่ยถ้าจะจองห้องนั้นอ่ะจอง2,100ที่ฉันบอกอยู่ตรงนั้นเลย
สระน้ำ ตอนแรกเราจะเอาห้อง 2,100 นะครับไอ้ที่อยู่ข้างบนนู้นเนาะ
อืม
เนี่ยอยู่ข้างบนเนี้ยเห็นไหมแต่ตัวนู้น แต่ตัวนู้นนะครับมันเขาจะมีที่โซนนั่งเล่น สระว่ายน้ำโอ้โหกิน นี่เห็นไหม นี่คือกฎระเบียบเนาะ
มันน่าเล่นกว่า
มันมี2สระนะมันอยู่ที่กระเบื้องไงเห็นไหม นี่2บ่อ เดี๋ยวเราลงไปริมธารข้างล่างดีกว่านะครับ ที่นี่ผม เพิ่มแนะนำเพิ่มคือ พนักงานบริการดีมาก ผมเดินไปเอาของประมาณ 2-3 รอบเจอผมกลางทาง คือ ช่วยยกของตลอด แต่บริการดีมากครับ
มันลื่นนะพ่อ
อึบ
พ่ออย่าลงไปตรงนั้น
อึบ อึบ
มีทราย
อึบ อึบ นี่เห็นไหม ปึ๊บ
ตรงนี้จะลื่นไหม
ไม่ลื่น รองเท้าเธอ
ไม่ลื่นไม่ลื่น
นี่แน่
ไม่แน่
นี่เห็นไหม ปึ๊บ นี่มีที่นั่ง โอ้เป็นไง นี
ถ้าฝน่ไม่ตกคือมันแหลมมาก
ถ้าเกิดฝนไม่ตกนี่คือ เหมาะมากอะฮะ เหมาะมานั่งเล่นนะชิวๆเย็นๆบรรยากาศ เห็นไหม นี่ครับ ก็อย่าลืมมาใช้บริการกันนะครับผม ริมเขาวัลเล่รีสอร์ทนะครับ
โอ้แต่หนูน่าจะเปียกอะถ้าเปียกตรงนี้นึกถึงเข่าเลยนะ
เธอเปียก
ถึงเข่าไหม
นี่ไง เธอเปียกเธอจะยอมมั้ยล่ะ
ใช่ไหม
นี่มาเฮ้ ปึ๊บ น้ำไม่ลึกนะดูครับ น้ำไม่ลึกนะท่านผู้ชมครับ แบบว่า ดีมากอ่ะ คือน่าเล่นมากเลยอ่ะ เห็นไหม เฮ้ยเนี่ยได้บรรยากาศดีครับบรรยากาศดีมาก นี่ โอ้โห
นั่งโขดหินถ่ายรูปกัน โอ้ยแต่น้ำมันแรงอยู่นะ
น้ำแรงอยู่นะ
เพราะว่ามันฝนตกอะน้ำป่า
ใช่ แม่ยอมรองเท้าเปียก
เพื่อภันเตเพื่อภันเต ภันเต ภันเตหันหน้ามา
อันเต้มาครับผมทีนี้ก็จาก ริมทานเราขึ้นมาข้างบนนะตรงนี้จะเป็น ที่ทานอาหารเช้านะครับบรรยากาศข้างบนเนาะตรงนี้แต่เราก็มาถ่ายก่อนนะครับเดี๋ยวไง ตอนเย็นเรายังไม่มีทานอาหารนะเราจะไปข้างนอกนะครับไปร้านฮันนี่นะฮันนี่ ที่ร้านข้างนอกนะครับเดี๋ยวยังไงก็ จะถ่ายคร่าวๆบรรยากาศนี้ดูให้ดูกันนะครับเดี๋ยวไงก็คลิปหน้านะ EP หน้าดีกว่าผมทำแบ่งเป็น2 EP นะ EP นี้ก็เดี๋ยวว่าประมาณแค่นี้แล้วก็ไปดูบรรยากาศร้านที่เราจะไปเที่ยวพรุ่งนี้นะครับ ไปเที่ยวฟาร์มแกะนะครับผมแล้วก็ไอ้ตัวไปดูแกะกับดูแพะเนาะ ไอ้เซนเนอรี่ วินเทจ ฟาร์มนะครับผม อันนี้ก็ฝนก็ปรอยๆพรำๆลงมานะครับผมวันนี้ มาถึงก็ฝนปรอยๆเลยนะครับวันนี้บรรยากาศตอนช่วง ตอนนี้ก็น่าจะเป็นบ่าย 2แล้วนะครับเย็นๆนะครับบรรยากาศทั่วๆเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้านะเรามาตื่นมาเราก็จะมาถ่ายบรรยากาศให้อีกทีนึงนะครับ มาเราก็มาทะลุตรงนี้เลยนะครับผมฮันนี่ อะไรชื่อ ก็อ่านภาษาอังกฤษไม่ค่อยคล่องนะครับแต่รู้ว่าร้านชื่อฮันนี่นะครับเป็นตรงไอ้เซนเนอรี่ วินเทจฟาร์มนะครับผมในที่ฟาร์มแกะนะครับ เนาะตรงนี้ก็ตกอยู่เดี๋ยวมาทานข้าวตรงนี้เสร็จแล้วก็จะ กลับเข้าไปห้องพักนะครับผมพักผ่อนนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เช้าตื่นมาก็จะพาไปทัวร์ที่ ตลาดโอปอยนะครับผมนี่ไหมฮะพรุ่งนี้ก็จะมาแวะตรงนี้นะ ที่พักตรงนี้เขาก็จะแถม ตัวบัตรตั๋วเข้าชมตรงนี้ด้วยนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าที่ร้านก่อนนะครับไปดูอาหารเมนูที่ร้านก่อนดีกว่านะครับ นี่เข้ามาพนักงานก็ต้อนรับดีมากพูดจาเพราะมากเลยนะครับบรรยากาศที่ร้านนะครับ ก็จะมีเราโต๊ะเดียว นะครับ ไป เกาะตรงนี้แหละฮะได้มุมได้วิวสวยๆนะฮะข้างหน้าต่างนะฮะ นี่นะครับ กล้องก็จะดึกๆหน่อยยังไงก็ไหวก็ยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับ แล้วเราก็มาดูเมนูกันก่อนนะครับ ก็เมนูหลายอย่างนี่ดีตรงนี้ที่เขาเตรียมไว้ให้ตัวเล็กด้วยนะครับผมสำหรับเด็กนะครับผม แล้วก็มีเมนูสำหรับเด็กด้วยนะครับ อันนี้ก็บรรยากาศที่ร้านนะครับ นี่บรรยากาศนอกร้านฝนพรำๆนะครับผม เย็นๆนะครับนี่เห็นไหมฮะ ตอนนี้อาหารก็มาแล้วนะครับให้คุณเธอเขาถ่ายรูปนะครับ นี่ไหมฮะข้าวอันนี้ก็ แกงข่าไก่แล้วก็น้ำพริกอ่องดูน้ำพริกอ่องน่ากินมากนะมี น้ำ โจ๊ะ มีลิ้นจี่ปั่นแล้วก็น้ำ บ๊วยนะครับนี่นะน้ำพริกอ่อง น้ำพริกอ่องเขามีไข่มี ไข่มีแคบหมูมีผักแก้มให้นะครับ ดีมากเลยนะครับผม นะครับยังไงก็เดี๋ยวทานอาหารเสร็จแล้วก็กลับมาที่พักแล้วนะครับผมในเจอคลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสวัสดีครับผม